สวัสดีค่ะ วันนี้ให้เพื่อนๆมาลองดูครูจ๋าทำงานนะคะ ทำไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย เดี๋ยวมันก็เสร็จเองค่ะ อันนี้คือการให้กำลังใจตัวเอง <laughs> ดูไปเรื่อยๆนะคะ ครูจ๋าอาจจะไม่ได้คุยไม่ได้อะไร ก็ไม่ว่ากันนะคะ ทานข้าวกับสามีเมื่อสักครู่แล้วนะคะ เพื่อนๆทานข้าวหรือยังคะ <laughs> ทำงานวันนี้มันจะต้องแปะ จะต้องใช้กาวนะคะ เพราะว่าเราเรียนไม่ตรงเดือน ก็จะต้องเป็นปัญหากับคุณครูประจำชั้นนิดนึง ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่าเป็นครูทำงานอะไรกันบ้าง ใกล้ปิดเทอมนะคะ เราก็จะต้องสะสางงานให้นักเรียนนะคะ ก็คือทำรวมผลงานเขา อันนี้งานจากทางบ้าน รวบรวมไปให้เพื่อน แปะเอียงอีกแล้ว แปะเอียงสองรอบแล้วโอเค มันเปลี่ยนแปลงนู่นเปลี่ยนแปลงนี่เราก็ต้องแปะนะคะ ภาษาอังกฤษ ระยะเวลาการเรียน เรียนได้อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ แล้วก็โควิดรอบสองก็ระบาด เราก็จะต้องเปลี่ยนเอกสาร เราจะพิมพ์เดือน อย่างเงี้ย ข้อความสั้นๆเห็นไหมคะ ข้อความสั้นๆอย่างเงี้ย เดือนมิถุนายนเอาไปแปะ แปะให้นักเรียน ลองไลฟ์สดไปสักครั้งนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากจะรบกวนเพื่อนๆ เพราะมีเเพื่อนๆบางครั้ง ก็มีงาน ก็มีไลฟ์ทางอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะขอหยุดไลฟ์สดก่อนเนาะ มานั่งทำงานให้เพื่อนๆ แวะเข้ามาชมกันก่อน ให้กำลังใจกันค่ะ ถ้าเกิดอยู่ที่โรงเรียนประมาณนี้นะคะ เราก็จะแบบทำงานมาทาง เสาร์อาทิตย์ แต่ตอนนี้ เว้นระยะห่างนะคะ เว้นระยะห่างเราก็เปลี่ยน เป็น work from home นะคะ ไม่ได้ทำงานบ้านค่ะ ไปทำงานที่บ้าน ดูกันต่อค่ะ ประมาณนี้ วันนี้ครูไม่ได้ไปทำงานโรงเรียนนะคะ คนที่บ้านฉีดวัคซีน ก็ ขออนุญาตหยุดดูแลคนที่บ้านนิดนึง เห็นบ่นว่าปวดแขน แฮปปี้ละเมอ มีเสียงดี เสียงน้องหมาข้างนอกเรียกแล้วค่ะ ปกติถ้าเราอยู่บ้านเนี่ย เราจะต้องออกไปด้านนอก วันนี้ เมื่อเช้ามีเหตุการณ์หนึ่งเดี๋ยวครูจ๋าเล่าให้ฟัง น้องหมาตัวใหญ่ที่สุดในบ้าน แล้วก็ดุที่สุดในบ้าน เขาเป็นหมาไทยนะคะ แฟนออกไปข้างนอก เปิดประตูเข้าบ้านเขาวิ่งเลยเขาไม่สนใจเขาวิ่งมาหาครูจ๋าแล้วก็นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย ดีใจใหญ่เลยหมอบกราบใหญ่เลย แบบดีใจที่ได้เข้าบ้าน คงจะแบบเหงาค่ะเพราะเมื่อวานนี้ไปเล่นกับเขาแป๊บหนึ่งตอนที่ เปิดประตูเอาม้าหินอ่อนเข้าบ้านแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็เปิดประตูกรงให้เขา วิ่งออกมาพอสักพักก็ไปเล่นกับเขาพักหนึ่งอ่ะเขาคงติด มือคิดถึงกันนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นนี่ ก็ มีตั้งแต่มีแฮปปี้มา2 ปีนี้ ด้านนอกก็จะเจอกันน้อย น้อยมากเมื่อก่อนนี้จะมีเวลาไปเล่นเขา บางทีเขาก็น้อยใจเนาะ บางทีงานเราก็เยอะ ไม่ได้เล่นเลยค่ะตอนเย็นๆกลับมานี่เปิดประตูแล้วก็มาจุ๊บปากเลยแต่ว่าครูจ๋าใส่แมส ไม่ต้องกลัวนะคะ ปลอดภัยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะทำวิดีโอให้ดูว่าแสนดี น่ารักจริงๆค่ะเขาเป็นหมาใหญ่ที่ใจเด็กอะใจเด็กๆมากค่ะ ฟังครูจ๋าขี้โม้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูครูทำงานไปด้วยนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดบันทึกให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ว่า แต่ละวันครูมีหน้าที่ทำงานอย่างไร work from home ที่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้านก็ทำงานนะคะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เสร็จเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปช่วยเพื่อนๆ <coughs> ช่วยน้องแตงช่วยป้าแว่น เข้าไปหาคนนู้นคนนี้ตอบคอมเมนต์ทำไปด้วยค่ะบางทีก็ เหมือนกับไม่ได้งานตัวเองอะแต่ว่า มันก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะ เราแยกแยะให้ถูก แยกแยะไม่ถูกก็จะแบบปวดหัว อีกนิดนึงค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้งานหนึ่งนะคะ แบบครูจะค่อยๆไปทำไปทีละงานทีละงานทีละงาน เมื่อวานก็งานหนึ่งเมื่อเช้าก็งานหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็เสร็จถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ท้องานเนี่ย ให้ทำอย่างครูจ๋าเลยแบบ ทำไปเรื่อยๆถ้าเราเบื่อเดินเลยค่ะ เดินไปที่อื่นถ้าฟังเพลงไม่ได้นะคะบางคนทำงานฟังเพลงไม่ได้เลยไม่มีสมาธิบางทีครูจ๋าก็เป็นปกติจะชอบฟังเพลงแต่บางทีฟังไม่ได้ค่ะ <laughs> เพราะหัวสมองเราต้องคิดเย่ งานนี้เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะครูจ๋าก็รบกวนเพื่อนๆให้มาดูครูจ๋าติดกาว แค่นี้นะคะเดี๋ยวเห็นหน้ากันนิดนึง ขอบคุณนะคะ ที่มาติดตามชมวิธีการทำงานของคุณครู Work from home <laughs> เดี๋ยวจะพูดผิดอีกนะคะ ลำดับต่อไปก็ จะนำคะแนนใส่ไปในเล่มเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วตรวจงานแทบตายค่ะ <laughs> งานเยอะนิดนึงงานของเด็กๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่ตรวจเราก็จะไม่มีคะแนนให้เขานะคะ วันนี้ใกล้แล้วค่ะ เกือบสำเร็จแล้ว เพื่อนๆรอครูจ๋าสักครู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์เข้ามาคอมเมนต์มาติดตามมาคุยกับครูนะคะ เพราะว่าแบบ ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยไปหากันไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหากันนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณครูรักๆทุกบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว